เล็งแจก สามหมื่น บาทให้เกษตรกร เก้า ล้านครัวเรือน คลังให้จ่ายเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร สวัสดีครับ FanFirst Channel พบกับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของพี่น้องเกษตรกรของเราอยู่นะครับ ก่อนจะไปรับฟังข่าวดีกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งที่ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่มีประโยชน์ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เราไปรับฟังรายละเอียดจากคลิปข่าวกันเลยครับ คลิปข่าวจากมติชนออนไลน์ คลังเล็งใช้เงินตามพรก.กู้เงิน แจกเกษตรกรจำนวน เก้า ล้านครัวเรือน รับ สามหมื่น บาท เท่ากับอาชีพอิสระที่รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา หก เดือน นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า กรณีคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ออกพระราชกำหนดหรือพรก.กู้เงินเพื่อเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทนั้น ในส่วนการให้ความช่วยเหลือและเยียวยากลุ่มเกษตรกร เบื้องต้นมีแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรเป็นรายครัวเรือน โดยการจ่ายเงินสดเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรกร เหมือนกับการช่วยเหลือกลุ่มลูกจ้างแรงงานและอาชีพอิสระ ที่รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือให้เป็นเวลา หก เดือน สำหรับตัวเลขกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์เบื้องต้นจากฐานข้อมูลเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส มีประมาณ เก้า ล้านครัวเรือน ส่วนจะให้ถึงครัวเรือนละ สามหมื่น บาทหรือไม่นั้น กำลังดูให้เหมาะสมกับงบประมาณที่มีอยู่ โดยรัฐบาลจะดูแลเกษตรกรควบคู่ไปกับการบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้งด้วย นายอุตตมะกล่าวไว้ ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส กล่าวในเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั้น เบื้องต้นจะจ่ายให้เกษตรกรเป็นรายครัวเรือน ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินให้ก้อนเดียว ไม่ใช่ให้เป็นรายเดือนแบบที่รัฐบาลโอนเงินช่วยเหลือให้กลุ่มอาชีพอิสระ เพราะมองว่าช่วงนี้เกษตรกรได้รับผลกระทบหนัก เกษตรกรบางรายไม่มีรายได้เลย และสินค้าเกษตรราคาลดลง อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ ธกส กำลังรวบรวมข้อมูลเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อตรวจสอบว่ามีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรทั้งหมดเท่าไหร่ และเพื่อตรวจสอบข้อมูลที่ซ้ำซ้อน เนื่องจากบางครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรมหลายอย่าง เช่น ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เป็นต้น จึงมีการขึ้นทะเบียนกับหลายหน่วยงาน ทั้งนี้คาดว่าจะมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการนี้จำนวน แปดถึงเก้า ล้านครัวเรือน เดิมคุยกับกระทรวงการคลังไว้ว่าจะจ่ายให้เกษตรกรจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อราย เท่ากับการที่รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สาม เดือน แต่ขณะนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเพิ่มเติมให้จ่ายเงินคนกลุ่มดังกล่าวถึง หก เดือน เป็นเงิน สามหมื่น บาทต่อราย ดังนั้น ธกส จึงได้คุยกับกระทรวงการคลังไปว่าจะสามารถให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน สามหมื่น บาทเหมือนกับกลุ่มอาชีพดังกล่าวได้หรือไม่ นายอภิรมย์ได้กล่าวไว้ อย่างไรก็ตามในเรื่องวงเงินที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนั้น จะใช้วงเงินจากพรก.กู้เงินเพื่อเยียวยาและดูเศรษฐกิจ ในแผนงานด้านสาธารณสุข และแผนงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในวงเงิน หกแสนล้านบาท ซึ่งในส่วนของเงินที่ช่วยเหลือเกษตรกร จะต้องดูก่อนว่าเงินที่ใช้ดูแลกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ และด้านสาธารณสุขจะเหลือเท่าไหร่ และจะเพียงพอจ่ายให้กับเกษตรกรถึงจำนวน หก เดือนหรือไม่ ส่วนวิธีการโอนเงินนั้น ถ้าหากเกษตรกรคนใดมีบัญชีธนาคารของธกสอยู่ก่อนแล้ว หากได้รับสิทธิ์ได้เงินเยียวยาธกสก็จะโอนเงินผ่านบัญชีธกสให้เลย ส่วนเกษตรกรรายใดไม่มีบัญชีของธกส ก็จะให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แจ้งกรอกข้อมูลเลขบัญชีธนาคารอื่น หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่เว็บไซต์ของธกส ซึ่งจะเป็นช่องทางพิเศษที่ธกสทำเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้การโอนเงินมีความรวดเร็วยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นข่าวดีจากรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือและเยียวยาเกษตรกรของไทยเรานะครับ ขอให้พี่น้องเกษตรกรของเราทุกคนโชคดีได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราและเป็นกำลังใจให้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพบและฟังข่าวดีๆในครั้งต่อไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ FanFirst Channel ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ